New Bike Day เรื่องดีๆจากโลกจักรยาน โดยเอี่ยวศิวภาคเจียนวนาลี
ขอต้อนรับเข้าสู่ New Bike Day นะครับ ผมเอียวสุรภานะครับ เมื่อประมาณสักเทปรายการเกี่ยวกับ Lift Cycling นะครับ จักรยานไต้หวันนะครับ จากแบรนด์ Giant นะครับ ตอนนั้นผมเกริ่นๆไว้นิดนึงแล้วว่าช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงที่มีการจัดงานชื่อว่า Taipei Cycle Show นะครับ เป็นงานจักรยานที่ไต้หวันนะครับ ซึ่งในช่วงเวลาหลังจากนั้นนิดเดียวนะครับ ก็จะมีทั้งสื่อทั้งยูทูบเบอร์สายจักรยานนะครับ เขาก็จะลงรีวิว ว่าไปเจออะไรที่งานบ้างนะครับ ซึ่งก็เต็มไปด้วยทั้งนวัตกรรมใหม่ๆ ทั้งบริษัทใหม่ๆนะครับ รวมไปถึงเทรนด์ต่างๆด้วยนะครับ จริงๆแล้วผมก็ก็นั่งไล่ดูเทรนด์เหล่านี้อยู่พักหนึ่งนะครับ แล้วก็พบว่า มันจะมีเทรนด์บางข้อครับที่ดูแล้วน่าจะใกล้ตัวเรามากขึ้นหน่อย ใกล้เรานี่หมายถึงว่าเป็นผู้ใช้จักรยานแบบปกติทั่วๆไปนะครับ เวลาที่เราเห็นเนื้อหาเกี่ยวกับเทรนด์เนี่ยบางทีเราจะรู้สึกว่ามันไกลตัว เพราะว่ามันเป็นการเล่าจากคนในอุตสาหกรรมในระดับ บี ทู บี นะครับ ซึ่งมันก็เป็นภาพรวมภาพกว้างทำให้ทำให้เราเห็นว่าณตอนนี้เบื้องหลังเบื้องหลังอุตสาหกรรมมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าหลายๆครั้งเนี่ยเทรนด์มันดูไกลตัว เพราะว่าพอมันอยู่ในเบื้องหลังอุตสาหกรรมมากๆเนี่ยเราก็นึกไม่ออกว่ามันจะมีผลกระทบยังไงกับชีวิตเรานะครับ ซึ่งอ พอผมลองไล่ไล่ไล่อ่านดูครับ ผมก็ลอง pick up เทรนด์บางข้อนะครับ คิดว่าประมาณสัก สี่ห้า ข้อเนี่ยที่คิดว่ามันน่าจะมีผลกับเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ ในเร็วๆนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้วงการจักรยานก็เปลี่ยนไปเยอะมากๆนะครับ จากเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ทั้งเรื่องโควิด ทั้งเรื่องเอ่อตัวสภาพเศรษฐกิจโลกนะ ทุกวันนี้ก็ผันผวนมากนะครับ ไหนจะเรื่องสงครามอีกนะฮะ ก็เป็นที่มาของของเทปนี้ครับ ผมรู้สึกว่าเรา เอ่ออยากจะลองเล่าถึงเทรนด์บางอย่างที่เกิดขึ้นในงาน Taipei Cycle Show นะครับ ซึ่งก็เราก็คงได้ได้เห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในร้านจักรยานใกล้บ้านเราในไม่ช้านะครับ ก่อนอื่นอยากยกเทรนด์สองข้อนะครับ จากเว็บไซต์ Velo นะครับ เขียนโดยคุณอัลวิน ฮาวบรูคนะครับ ก็ อัลวินนี่ก็ไปไปเดินงานที่ Taipei Cycle Show เหมือนกันนะฮะ ก็จะมีการทำคลิป YouTube อะไรต่างๆด้วย มันมีเทรนด์อยู่สองข้อที่เขาพูดแล้วผมว่า น่าสนใจดีนะครับ อันดับแรกคือเขาบอกว่า เราจะน่าจะได้เห็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนจักรยานจากไต้หวันเนี่ยมาเป็นตัวแทนของแบรนด์หรือเกิดเป็นแบรนด์ใหม่ๆมากขึ้นนะครับ ข้อนี้เนี่ยถ้าจะเล่าให้เข้าใจต้องเท้าความไปนิดนึงว่า Taipei Cycle Show เนี่ยมันเป็นเหมือนงาน บี ทู บี ครับ เป็นเป็นงานที่ โรงงานผลิตชิ้นส่วนเล็กๆในไต้หวันแทบจะทั้งประเทศนะครับ มาออกบูธออกงานพร้อมกันนะครับ ซึ่งเป้าหมายในการชวนเขามาออกบูธเนี่ยมันคือการส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ ถามว่าส่งเสริมยังไงก็คือการที่โรงงานเหล่านี้ได้มีพื้นที่มีออกมาออกบูธในงานที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ เรียกว่าใหญ่ที่สุดเลยแล้วกันในในในไต้หวันนะครับ แล้วก็มีการเชิญ buyer distributor คนที่เกี่ยวข้องกับวงการจักรยานแทบจะทั้งโลกครับมาที่มาที่งานนี้นะครับ มันทำให้เขาได้อยู่ในแสงสว่างครับ แล้วก็ มันจะทำให้เกิดการเจรจาธุรกิจในรูปแบบใหม่นะครับ เพราะว่าการมาเจอตัวกันนั้นมันดีกว่าการไปนั่งดูในเว็บไซต์แล้วก็ส่งอีเมลแน่ๆนะครับ ทีนี้ สถานะของโรงงานเหล่านี้ในในไต้หวันเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็นเหมือนคนผลิตชิ้นส่วนให้นะครับ ซึ่งบางทีก็อาจจะไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่าเป็นเฟรมอย่างเดียวนะครับ แต่มันอาจจะหมายถึงน็อตหนึ่งตัว อาจจะหมายถึงชิ้นส่วนบางชิ้นในชุดเกียร์ก็เป็นไปได้นะครับ ไต้หวันเลยเป็นมีฐานะเป็นเหมือนคนผลิตที่อยู่เบื้องหลังเล็กมากๆครับเป็นเป็นลักษณะจะเรียกว่า โอ อี เอ็ม ก็ก็ไม่เชิงเพราะว่ามันมีความหลากหลายสูงมากนะครับ โดยที่วิธีการเดียวก็คือเหมือนแบรนด์ ซึ่งส่วนมากก็อาจจะมาจากยุโรปหรืออาจจะมาจากประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับ มาจ้างให้โรงงานในไต้หวันเนี่ยเป็นคนผลิต แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในในที่เห็นในปีนี้นะครับ ก็คือว่าโรงงานเหล่านี้เนี่ยเริ่มที่จะหันมาสร้างแบรนด์ของตัวเองแล้วก็ออกไปเผชิญโลกโลกภายนอกมากขึ้น ไม่ต้องรอแบรนด์จากยุโรปเนี่ยมาจ้างให้เขาผลิตอีกแล้ว แต่เขาสามารถผลิตขึ้นมาได้เอง แล้วก็ทำแบรนด์ขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับ เมื่อก่อนเนี้ยวิธีการนี้มันอาจจะดูเสี่ยง แล้วก็เพราะว่าการสร้างแบรนด์ขึ้นมาแล้วเป็นแบรนด์ที่ต้องไปแข่งขันในตลาดโลกมันไม่ใช่เรื่องง่ายสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนี้ก็คือว่า ด้วยด้วยสภาพเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนไปนะครับ รวมไปถึงวงการจักรยานที่ มี demand สูงมากๆ แต่ว่า supply มันมันลดลงนะครับ มันมีความผันผวนไม่ได้เป็นรูปแบบปกติสักเท่าไหร่นะครับ นั่นเลยทำให้ บางครั้งเนี่ยบางโรงงานในในประเทศไต้หวันเนี่ยบางแห่งก็มีออเดอร์แบบเต็มตลอดปีนะครับเต็มข้ามปี แต่บางแห่งก็ไม่ บางแห่งก็ยังสามารถ รักษา balance ระหว่างตัวตัวสต็อกกับตัวความต้องการของลูกค้าได้นะครับ มีบางโรงงานที่มีความสามารถที่จะสามารถ สร้างแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาได้นะครับรวมไปถึงอีกข้อหนึ่งก็คือครับว่าในในบทวิเคราะห์ของสถาบันการเงินนั้นทุกวันนี้นะเขาจะพยายามบอกว่า ธุรกิจที่อยู่ทั่วโลกนะทุกวันนี้เนี่ยกำลังเปลี่ยนผ่านก้าวเข้าสู่ generation ต่อไปนะครับ ความหมายก็คือว่าคนที่เป็นคนก่อตั้งแบรนด์ หรือว่าคนที่จะเป็น ทายาทรุ่นสองนะครับของแบรนด์ของแบรนด์แบรนด์นั้นนะซึ่งในที่นี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงตัว ธุรกิจจักรยานที่มีลักษณะของธุรกิจครอบครัวนะครับ ก็คือเกิดขึ้นในครอบครัวมีคนสานต่อนะครับ ณทุกวันนี้เนี่ยในช่วงนี้เนี่ยมันกำลังเกิดการส่งต่อเข้าสู่ยุคต่อไป ซึ่งน่าจะเป็นรุ่นที่สามและรุ่นที่สี่นะฮะ ไอเหตุการณ์เนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ประเทศเดียวนะครับมันแต่มันเกิดขึ้นทั่วโลกด้วยเนื่องจากว่ามันเป็นช่วงเวลาของมันพอดีนะครับ หลังจากที่ บริษัทจักรยาน ซึ่งส่วนมากเนี่ยถ้าถ้าเกิดเอาบริษัทใหม่ๆเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในช่วงยุคนี้แหละครับแปดแปดศูนย์ เก้าศูนย์ พอเราลองนับปีมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะพบว่าพอมาถึงยุคประมาณ สองพันยี่สิบ เนี่ยมันคือช่วงที่แบรนด์มันอยู่ประมาณ สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ก่อตั้งในในในยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยก็เริ่มจะแก่จนไม่ไหวแล้วครับ ต้องส่งต่อ ซึ่งบางบริษัทก็ขายก็มีนะฮะ หรือบางบริษัทก็หาทายาทไม่ได้เขาก็ล้มกันไปก็มี แต่หลายๆบริษัทก็มีทายาทขึ้นมานะครับ เช่นเดียวกันกับโรงงานผลิตชิ้นส่วนในไต้หวันนะครับ ซึ่งก็เกิดขึ้นในช่วงที่จักรยานบูมในโซนในโซนเอเชีย มันก็จะมีลูกหลานมีทายาทรุ่นใหม่ๆที่เขาก้าวขึ้นมารับกิจการโรงงานในไต้หวันต่อจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ ซึ่งเวลาเขาก้าวขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะพยายามหาวิธีการสร้างรายได้ใหม่ๆวิธีการใหม่ๆที่จะทำให้ธุรกิจมันก้าวหน้าไปได้นะครับซึ่งเขาคงไม่ได้มองแค่การผลิตชิ้นส่วน จักรยานให้แบรนด์ในยุโรปอีกต่อไปแน่ๆนะครับก็คงหาช่องทางใหม่นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมเขาถึงสนใจที่จะสร้าง แบรนด์ขึ้นมาใหม่นะครับ เอาวินยกตัวอย่าง สินค้าอย่างหมวกจักรยานครับในงานก็จะเห็นหมวกจักรยานที่เป็นแบรนด์ไต้หวันเนี่ยนะฮะก็ก้าวขึ้นมา ผลิตเองนะครับจากเมื่อก่อนที่ที่ผลิตให้แบรนด์อื่นเนี่ยก้าวขึ้นมาทำแบรนด์เองขึ้นมาซึ่งก็ ลักษณะก็ดูดีมากๆนะครับคล้ายๆแบบแบรนด์ในยุโรปเลยนะครับสิ่งนี้มันจะมีผลกับเราก็คือว่าต่อไปนี้เราจะได้เห็นแบรนด์ชื่อแบรนด์ที่ไม่คุ้นหูมากขึ้นนะครับบางทีมันไม่ได้แปลว่าแบรนด์นั้นไม่น่าเชื่อถือนะครับแต่มันเป็นสถานการณ์โลกที่เราจะทำได้ทำให้เราได้เห็นแบรนด์จักรยานใหม่ๆมากขึ้น จากเดิมนะครับเราบางผู้ใช้บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะตอนนี้ฉันก็เห็นเยอะขึ้นมากแล้วนะครับก็คือมีทั้งชุดเกียร์ใหม่ๆที่ไม่ใช่ Shimano Slam Campagnolo นะครับมีมีชื่อใหม่ๆขึ้นมาในตลาดแต่เทรนด์นี้กำลังจะบอกว่ามันจะมีมากขึ้นอีกนะครับเพราะว่า ด้วยด้วยสถานการณ์ของธุรกิจที่เปลี่ยนไปนะครับ เทรนด์ข้อสองนะครับที่อัลวินว่าไว้ก็คือว่าณทุกวันนี้เนี่ย ลักษณะปัญหาด้าน demand supply ที่มันที่มันไม่สอดคล้องกันเนี่ย ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับลักษณะเป็นคอขวด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มันจะมีมันจะมี สินค้าบางประเภทที่มันจะขายได้และมีสินค้าอีกหลายประเภทที่ขายไม่ได้นะครับสินค้าที่ขายได้ส่วนมากจะเป็นสินค้าแนว high-end ก็คือเป็นถ้าเกิดว่าเป็นสมมติว่าเป็นบริษัทชุดเกียร์แล้วกันครับสมมติชุดเกียร์ที่ขายได้คือชุดเกียร์ระดับบนๆเท่านั้นนะฮะส่วนชุดเกียร์ระดับกลางถึงล่างเนี่ยขายไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มันทำให้สต็อกของของส่วนเนี้ยเหลือค่อนข้างเยอะมากนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มันเลยทำให้บริษัทเนี่ยจะไปโฟกัสกับการเปิดตัวสินค้าใหม่ที่เป็นระดับ high-end ก่อนเพราะว่ามันขายได้ส่วนกลางไอ้สินค้าระดับกลางกับล่างเนี่ย ก็ยังไม่ได้ไปโฟกัสนั่นแปลว่าเขาไม่น่าจะผลิตรุ่นใหม่ๆออกมาในช่วงนี้ที่เป็นระดับระดับ middle range นะครับ เราเลยน่าจะได้เห็นการการ ปล่อยของ ที่มีสต็อกอยู่เดิมเนี่ยออกมามากขึ้นนั่นอาจจะไม่ได้แปลว่าจะมีการลดราคาเลยยังไงครับเพราะว่าแต่ละบริษัทมีมีกลยุทธ์ทางการตลาดไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี supply chain ที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับแต่ว่าเราก็คงจะได้เห็นว่า ต่อไปนี้นะสินค้าที่มันจะเปิดตัวเนี่ยส่วนมากมันจะเป็น high end ซะเยอะนะครับตัว middle range กับกับล่างๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพูดง่ายๆคือมันยังผลิตมันยังขายไม่หมดนั่นเองนะครับก็คงจะเห็นมากขึ้นนะครับ ในเว็บไซต์ Cycling Industry News นะครับ เขียนโดย Werner Muller-Schell นะครับ ก็เป็นอีกเว็บหนึ่งที่อธิบายภาพรวมของวงการที่ค่อนข้างลึกนะครับ มันมีศัพท์อยู่คำหนึ่งที่เขาที่เขาพูดถึงในในเกิดขึ้นในงานนี้ก็คือคำว่า e-mobility นะครับ มันก็คือพาหนะหรือสิ่งใดก็ตามที่ช่วยให้คุณเดินทางไปข้างหน้า แต่ว่าขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันมีแค่ e-bike เพราะว่า คนที่สร้างสิ่งนวัตกรรมสิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือบริษัทผู้ผลิตจักรยานซะส่วนใหญ่นะครับเขาใช้กับจักรยาน แต่นะทุกวันนี้เนี่ย พอมันมีตัวเลือกมากขึ้นมีพาหนะมากขึ้นเราก็จะได้เห็นครับสกูตเตอร์ cargo bike นะครับหรือแม้แต่ วิธีการเคลื่อนเคลื่อนไหวด้วยด้วยไฟฟ้าเนี่ยมันมีหลากหลายมากขึ้นนะครับมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ e-bike ในรูปแบบเดิมไม่ใช่ city bike อีกต่อไปนะครับมันก็เลยเป็นศัพท์คำใหม่ที่ชื่อว่า e-mobility นะครับในภาพรวมของ Taipei Cycle Show ปีนี้เนี่ยก็จะได้เห็นกับ ผู้ผลิตชิ้นส่วนที่ทำให้กับจักรยานไฟฟ้าสูงขึ้นมากๆมากๆเลยนะฮะ สมัยก่อนที่ผมไป Taipei Cycle Show เมื่อประมาณสัก หกเจ็ด ปีก่อนนะครับโซน ที่เกี่ยวข้องกับจักรยานไฟฟ้าเนี่ย ไม่ค่อยมีคนเดินอ่ะคือน้อยเพราะว่าความต้องการมันยังไม่มีครับแล้วก็ชิ้นส่วนนั้นตอนนั้นนะมันยังไม่ดีมากนะฮะแต่ณตอนนี้เนี่ยแทบจะตรงกันข้ามเลยนะก็คือว่า e-bike ก็โตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ e-mobility e-mobility มันเป็นมันเป็นภาพรวมในตลาดที่เกิดขึ้นมากๆนะครับแล้วก็มันทำให้เราทำให้เราได้พบเห็นกับผู้เล่นรายใหม่ๆนะครับ สมัยก่อนเราอาจจะรู้สึกว่าจักรยานไฟฟ้าต้องเป็นมอเตอร์จาก Bosch เท่านั้นนะครับเป็นเป็นบริษัทชั้นนำเรื่องเรื่องมอเตอร์จักรยานไฟฟ้าแต่ณทุกวันนี้เนี่ย ต่อต่อไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับเพราะว่าน่าจะมีผู้เล่นใหม่ๆอีกมากมายนะครับแล้วก็ตลาดของจักรยานไฟฟ้าก็น่าจะน่าจะยังสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อีกข้อหนึ่งที่มูที่เวอร์เนอร์ชี้ให้เห็นนะครับก็คือว่าในวันนี้เนี่ย ต้องยอมรับว่า ในบริษัทจักรยานเนี่ยจักรยานแนว gravel เนี่ยถือว่าเป็นสินค้าหลักของธุรกิจไปแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ย gravel มันอาจจะเป็นแค่ลูกเล่นหรือกิมมิคหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เสริมเติมเข้ามานะครับเพื่อให้ตัว Product Line มันดูครบมากขึ้น แต่ณตอนนี้กลายเป็นว่าพอจักรยาน gravel มันได้รับความนิยมซึ่งก็นานแล้วล่ะครับไม่ไม่ไม่ได้แค่เกิดขึ้นแค่ สี่ห้า ปีนี้ แต่ว่ามันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วมันไม่ได้พอไม่ไม่ไม่ได้แผ่วลงเลยนะครับมันเลยทำให้บริษัทจักรยานเขาเริ่มจะ เหมือนปรับ Product Line กันใหม่นะครับจากเดิมที่อาจจะโฟกัสแค่ จักรยานถนนหรือเสือหมอบนะครับหรือเสือภูเขาซะส่วนมากก็หันมาเน้นเรื่อง gravel มากขึ้นเราก็จะได้เห็นการปรับตัวใหม่ๆของบริษัทจักรยานนะครับถ้าเกิดว่าสิ่งที่มันจะมีผลกับกับเรานะครับก็คือจักรยานที่มันจะเปิดตัวหรือมันจักรยานที่มันจะเราได้จะจะได้เห็นทาง ทางหน้า Facebook นะครับวิธีหนึ่งในการทำการตลาดของเมืองไทยนะฮะ มันจะเป็นจักรยาน gravel มากขึ้นนะครับเราอาจจะได้เห็นจักรยาน เสือหมอบอาจจะน้อยลงไม่ถึงกับหายนะฮะแต่น้อยลงฮะเพราะว่าเพราะว่าธุรกิจเขาก็จะมาเน้นมาที่ gravel มากขึ้นเพราะว่ามันเป็นมันเป็นถือว่าเป็น sales engine นะครับเป็นเหมือนเครื่องมือที่สร้างยอดขายที่ดีมากๆเรียกเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของธุรกิจจักรยานทุกวันนี้นะครับ สุดท้ายนะครับที่ผมว่าเป็นเทรนด์ที่แทบจะทุกสื่อพูดถึงตรงกันหมดเลยนะครับนั่นก็คือ sustainability นะครับหรือว่าความยั่งยืน เรื่องนี้จริงๆแล้วมีมีความย้อนแย้งอยู่นิดนะครับก็คือว่า เวลาเราพูดถึงจักรยานเนี่ย หลายๆคนก็จะรู้สึกว่าอืมมันก็ ยั่งยืนอยู่แล้วนะมันก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะเพราะว่าเวลาเราปั่นจักรยานเราไม่ต้องใช้น้ำมันเราไม่ต้องเสียมลพิษใดๆใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามานั่งดูดีๆเนี่ยวิธีการผลิตจักรยานหนึ่งคันเนี่ยจริงๆแล้วมันทำลายโลก ไม่น้อยเลยนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่า อุตสาหกรรมจักรยาน ที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนเนี่ยเรียกว่าเรายังล้าหลังมากๆนะครับยังไม่ได้มี นโยบายที่ เรียกว่าไงดีคือมีนโยบายเกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่อง ความยั่งยืนความเท่าเทียมนะฮะมีอยู่เรื่อยๆมีโครงการจักรยานเพื่อช่วยโลกมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าพอเราเจาะลงไปในสิ่งที่เขาทำเป็นที่เป็นงานหลักของเขานั่นคือการผลิตจักรยานให้มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเนี่ย เราเห็นน้อยมากฮะจนกระทั่งใน Taipei Cycle Show ปีนี้เราจะได้เห็น สินค้าที่ชูจุดเด่นเรื่องความยั่งยืนหรือ sustainability มากขึ้นนะครับ มีตัวอย่างของยางวิกตอเรียรุ่นใหม่นะครับอันนี้ก็น่าจะพูดถึงในทุกสื่อเลยนะ เป็นยางวิกตอเรียรุ่นใหม่ที่ส่วนหนึ่งนะครับประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ วัตถุดิบที่รีไซเคิลนะครับจะมามาใช้ในการผลิตยางนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ยางเท่านั้นนะฮะก็มีอีกหลายบริษัทเลยที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามันเป็นเทรนด์ที่ทุกทุกเรียกว่า ทุกอุตสาหกรรมทุกประเทศพูดถึงเรื่องนี้กันหมดแต่พูดด้วยความเข้มข้นต่างกันนะครับประเทศในยุโรปเริ่มจะมี regulation ที่ถ้าเกิดว่าคุณจะทำธุรกิจเนี่ยจะต้องมีเรื่อง sustainability ที่เข้มข้นมากๆกว่าประเทศอื่นนะฮะ นั่นทำให้ไม่ว่าประเทศไหนที่จะทำการค้ากับยุโรปหรือว่าประเทศในหลายๆโซนเนี่ยก็จะต้องมีนโยบายด้านความยั่งยืนที่ชัดเจนแข็งแกร่งนะครับ มันเลยทำให้อุตสาหกรรมจักรยานมันต้องปรับตัวด้วยเพราะว่าถ้าไม่งั้นคุณก็ไม่สามารถทำธุรกิจได้นะครับความคิดความเปลี่ยนแปลงของโลกต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งมันเกิดขึ้นในภาคธุรกิจถ้าเกิดว่ามันไม่เกิดเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงก็ยากเหมือนกันทั้งณทุกวันนี้เราก็จะได้เห็นความความเคลื่อนไหวด้านความยั่งยืนในอุตสาหกรรมจักรยานมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเทรนด์ที่ผมยกตัวอย่างมานะครับว่ามันจะมีผลกับกับบ้านเรายังไงบ้างนะครับคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใกล้ตัวหน่อยส่วนอื่นๆที่เหลือเนี่ยจริงๆแล้ว เอ่อเข้าไปดูกันได้ครับแต่คิดว่าเป็นเรื่องเพลิดเพลินดูให้เห็นภาพรวมมากกว่าไม่ไม่ต้องไปจริงจังกับซีเรียสกับมันมากสักเท่าไหร่ก็ได้นะครับเพราะคิดว่าถ้าเกิดว่าเราได้เห็นว่าโลกที่เราอยู่มันเป็นอย่างไรนะทุกวันนี้เนี่ยผมว่ามันก็จะทำให้เรา อยู่กับสิ่งนั้นหรือทำกิจกรรมเกี่ยวกับจักรยานได้สนุกขึ้นนะครับเพราะว่าเราก็จะได้รู้ลึกรู้รายละเอียดเกี่ยวกับมันมากขึ้นนะครับผม ขอบคุณผู้ฟัง New Bike Day ตอนนี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
New Bike Day Podcast เรื่องดีๆจากโลกจักรยาน โดยเอี่ยวศิวภาคเจียนวนาลี